สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะหญิงก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ มี inbox มานะคะด้านหลังก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะคะว่าอยากให้พี่หญิงเล่าเรื่องนะคะ ก่อนที่เราจะมาเป็นภรรยามีเป็นเมียฝรั่งนะคะ เป็นภรรยาชาวต่างต่างชาตินะคะ พี่หญิงทำอะไรมาแบบเนี้ยนะคะ ก็เออหญิงเคยเล่าไว้ให้ฟังแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเนาะก็แนะนำตัวก่อนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะหญิงชื่อหญิงนะคะอ่าชื่อ Chopaka ค่ะสมประสงค์นะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านวีซ่านะคะ แล้วก็เรารับปรึกษาทำวีซ่าทั่วโลกนะคะเพื่อนๆก็ลองสอบถามเข้ามาใน Facebook แล้วกันนะคะ หญิงทำงานที่ บริษัท Visa for You นะคะที่กรุงเทพค่ะ เรามีสองสาขานะคะ แล้วก็ไวๆนี้เราก็จะเปิดที่สาขาพัทยานะคะ แล้วก็ดูแลสาขาต่างๆนะคะ ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ ให้คำปรึกษาด้านวีซ่า แล้วก็ช่วยเหลือ การกรอกแบบฟอร์มอะไรต่างๆนะคะสำหรับไม่เกี่ยวกับการพิจารณาวีซ่านะคะเพื่อนๆ การพิจารณาวีซ่าขึ้นอยู่กับสถานทูตนะคะ อันนี้เราก็แค่ให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็การจัดเตรียมเอกสารหรือช่วยเหลือในการจัดเตรียมเอกสารแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆนะคะหรือช่วยเพื่อนๆกรอกนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับ วีซ่าเกษียณอะไรต่างๆด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็สอบถามเข้ามานะคะ ทีนี้เอามาเล่าเรื่องถึง การที่เรามีแฟนต่างชาติได้ยังไง ย้อนความไปก่อนค่ะเพื่อนๆ สมัยก่อนนี่ตอนเด็กๆนะก็ เราก็ เป็นเป็นคนที่ มาจากครอบครัวที่มีครอบครัว ลูกเยอะนะคะพ่อแม่มีลูกเก้าคนค่ะ และทีนี้ก็ คุณพ่อเป็นพ่อค้า นะคะเป็นพ่อค้าเกี่ยวกับซื้อมาขายไปพวกวัวควายนะคะเขาก็จะซื้อทีเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็เป็นแม่ค้านะคะ เราอยู่แถว ใกล้ๆทางนครพนมนะคะอำเภอบ้านแพงนะคะ เราก็จะอยู่จังหวัดบึงกาฬค่ะเพื่อนๆ และทีนี้ครอบครัวก็เป็นครอบครัวเยอะ แล้วเราก็อยู่กับยาย ค้าขายอยู่กับพี่สาวมั่งอยู่กับยายมั่งอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ใส่บาตรทำบุญอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะชีวิตปกติชาวบ้านบ้านๆเราเลยค่ะ และทีนี้ก็ พี่สาวกับน้านะคะเขาก็มีแฟนต่างชาติกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ก่อนนั้นนะพี่สาวก่อนที่เขาจะมีแฟนต่างชาติเขาก็มาอยู่ที่ชลบุรีนะคะ เราก็ มีโอกาสอยู่กับพี่สาวที่ชลบุรีนะคะมาอยู่ตอนนั้นยังอยู่ในค่ายนวมินทร์นะที่ชลบุรีแล้วเราก็มาเรียนหนังสืออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีโอกาสกลับบ้าน แต่อยู่ชลบุรีแต่แต่ไม่มีแฟนต่างชาติที่ชลบุรีนะเพื่อนๆ ไปเจอแฟนตอนเราไปกับพี่สาวไปเที่ยวกับน้าเรา กับยายไปวัดอ่าก็ก็ไปเจอกันนะคะหลังจากนั้นเขาก็มา มา แลกเปลี่ยน คุยกันนี่แหละค่ะตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์นะคะก็ยังไม่มีโทรศัพท์ก็ก็ไปมาหาสู่กันค่ะไปมาหาสู่กันหลังจากนั้นแฟนก็เออไปดูแลเราแล้วก็ เปลี่ยนแปลงชีวิตเราเรื่อง การเรียนมาเรียนที่กรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ เรียนที่ชลบุรีก่อนสิแล้วก็มาเรียนที่กรุงเทพแฟนก็ดูแลแล้วก็เช่าห้องเช่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บ้านเราเขาก็ทำก็ซื้อที่ซื้ออะไรให้เราแบบเนี้ยนะคะหลังจากนั้นเขาเป็นคนเยอรมันนะแฟนคนแรกนะคะเขาเป็นคนเยอรมันแล้วเขาก็มีบริษัทอยู่ที่เมืองไทยนะคะแล้วก็ดูแลกันอย่างเงี้ยแหละหลังจากนั้นพอเราเรียนเรียนภาษาเยอรมันที่เกอเต้เสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะคะเราก็ แต่งงานนะคะก็ก็ไปอยู่เยอรมันนะคะหลังจากนั้นก็ไปมาไปมาไปมาไทยเยอรมันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ กลับมาที่ไทยด้วยด้วยด้วยชีวิตส่วนตัวอะไรเราหลายๆอย่างเราก็เอ่อมันหลายปีแล้วแล้วก็ ในบางอย่างนะคะบางรสนิยมที่เราไม่ตรงกันเราก็เป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็เลิกเลิกลาหย่าร้างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนั้นเราก็ กลับไปเบอร์ลินค่ะไปเบอร์ลินแล้วก็ทำงาน ทำงานแล้วก็ไปไปมามาเมืองไทยแบบเนี้ยเพื่อนๆแต่ช่วงนั้นเราก็ไปเที่ยว โรมาเนียค่ะเพื่อนๆก็ ไปเจอแฟนใหม่นะคะไปเจอแฟนใหม่ที่บูคาเรสต์นะคะไปไปมามาหากันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะก็ปัจจุบันก็ เราก็กลับมาทำงานที่เมืองไทยนะคะปัจจุบันก็ทำงานที่เมืองไทยก็ได้หลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆก็ไปไปมามาแบบนี้เพื่อนๆมีโอกาสก็ไปไปมามาแบบนี้นะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปช่วงโควิดแค่นั้นเองนะคะก็แฟนมามั่งเราไปมั่งอะไรเงี้ยนะคะอันนั้นคือเรื่องส่วนตัวเนาะ เรื่องส่วนตัวของเรานั่นแหละค่ะก็คืออ่าการมีแฟนคนต่างชาตินะก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะก็ประมาณนั้นค่ะ เออสำหรับเพื่อนๆสอบถามว่า จะมีแฟนต่างชาติหรือมีแฟนต่างชาตินี่เราไปหาที่ไหน เอ มันมันไม่ได้ยากนะเพื่อนๆสมัยนี้นะมันหาออนไลน์ก็ได้นะ แล้วก็มีเว็บไซต์ดีๆเยอะเลยอย่างไทยคูปิดก็ได้ไทยเลิฟลิงไทยเฟรนลี่อะไรมันได้หมดนั่นแหละเพื่อนๆนะคะหรือเป็น หลายๆเว็บไซต์เลย meeting dot com ก็ได้ หลายๆเว็บไซต์ทั้งจ่ายเงินทั้งไม่จ่ายเงินนะคะ โดยส่วนตัวก็มีเพื่อนๆที่มาจากเว็บไซต์พวกนี้ แล้วก็เขาก็ได้ได้คู่สมรสนะ ได้สามี แล้วก็มาทำวีซ่ากับเราก็ ก็เยอะนะ มาให้เราอ่าสอบถามเรื่องอ่าทำวีซ่าประเภทนี้เป็นแบบไหนแบบไหนให้เราช่วยทำอะไรเงี้ย ก็มีเยอะนะเพื่อนๆ ก็ ก็เป็นเพื่อนกัน รวมทั้งเพื่อนทั้ง ทั้งลูกค้าส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็เขาก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ที่สำคัญเลยเราอยากมีแฟนต่างชาติเพื่อนๆเราต้อง ต้องเปลี่ยนเซต mindset เราก่อน mindset เราก่อนเพื่อนๆก็ เอ่อมีสามีต่างชาติไม่ได้รวยทุกคนนะ สามีปัจจุบันหญิงเป็นคนโรมาเนียนะคะ เขาก็เป็น เป็นข้าราชการนะคะ เป็นทหาร แล้วก็เขาก็ไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรเพียงแต่ว่าครอบครัวเขามีที่มีทางมีธุรกิจแค่นั้นเองนะ ตัวเขาก็เอ่อเป็นข้าราชการธรรมดา ส่วนตัวหญิง หญิงก็ทำงาน โดยส่วนตัวแล้วเรา เรา เรา เรามีรายได้มากกว่าเขาด้วยซ้ำนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มันขึ้นอยู่กับตัวเรา เราทำ ทำทั้งออนไลน์ด้วย เราทำ เอ่อ ทั้งงานประจำด้วยอย่างเงี้ย เราก็ทำธุรกิจออนไลน์ด้วย ก็ค้าขายสินค้าซื้อมาขายไป เราไม่ได้ทำธุรกิจออนไลน์ที่เป็นลักษณะ เป็น เอ่อ ลูกโซ่หรือเป็น shareholder แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ตัวหญิงก็คือซื้อสินค้า แล้วก็มาเก็งกำไร แล้วก็ขายทุก products นะคะ ไม่ว่าเพื่อนเราต้องการอะไร เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศต้องการสินค้าเครื่องปรุงไทยอะไรต่างๆ หรือต้องการอะไรแบบนี้นะคะ เขาสั่งเรามา ถ้าเขาไม่สั่งจากเมืองนอกอาจจะไม่มี เขามาสั่งบางอย่างสินค้าจากเราอย่างเงี้ย หญิงก็ส่งแบบเนี้ยนะคะ ก็ส่งไปรษณีย์เราธรรมดานี่แหละ ไม่ได้ส่งเยอะ ไม่เกินสิบกิโลอย่างเงี้ย เพื่อนๆ เขาก็สั่งบ่อยนะคะ แต่ค่าส่งก็แพงพอสมควรนะคะ ก็ แต่มัน มันก็คงจะคุ้มกับธุรกิจเขาแหละ เขาถึงกล้า กล้าสั่งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ อ่า ก็ ก็ เอ่อ เราทำธุรกิจแบบนี้แล้วก็ ซื้อมาขายไปทั่วไปค่ะเพื่อนๆ อยู่ตรงไหนเราก็มีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตมันก็ทำงานได้เนาะ อันนี้ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะ ก็เป็นประสบการณ์ อันนี้คือ คือส่วนตัวของหญิงนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้า ธุรกิจอะไรที่มันจับต้องแล้วซื้อมาขายไปมันเป็นเงินได้เพื่อนๆก็ลองทำแล้วกันเนาะ และส่วนตัวนะสำหรับคนที่ยังมีแฟนต่างชาตินะก็ลองเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ภาษาเรียนรู้วัฒนธรรมของเขาภาษาจำเป็นมากๆ วัฒนธรรมความเป็นอยู่นะคะ แล้วก็เปลี่ยน mindset ของเรานะคะ ว่ามีแฟนต่างชาติ เราไม่ได้ตกบ่อเงินบ่อทองนะ เพราะฉะนั้นเราอยากมีเงินเราต้องทำงาน ด้วยตัวเราเอง ธุรกิจออนไลน์ยังเป็นธุรกิจที่ที่น่าจับต้องน่าศึกษานะคะเพื่อนๆก็ธุรกิจออนไลน์นะคะ ก็เป็นธุรกิจที่ดีนะคะ เป็นธุรกิจในอากาศนะคะ เป็นสิ่งที่น่า น่าศึกษานะคะ ค้นคว้าเป็นเงินในอากาศ แล้วก็ เอ่อ เราก็ดูแล้วกันว่าธุรกิจไหนซื้อมาขายไปแล้วมันคุ้มของเรานะคะ ก็ทำตามนั้นนะคะ เพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องแบมือขอเงินผู้ชายหรือสามีเรานะ สมัยนี้เราต้องช่วยกันค่ะ โอเคนะคะ ก็ ภาษาแล้วก็งานนะคะ หา หาซื้อมาขายไปหรืออะไรต่างๆ หรือทำงานที่เราชอบนะคะ ทำแล้วเรามีความสุขนะเพื่อนๆ โอเค ก็ตามนี้เอามาเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวหญิงไปทำงานละนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ